คะหนูเห็นไลฟ์หมูเด้งใน Facebook น่ารักมาก หนูอยากไปดูหมูเด้งอ่ะ
แม่ก็ชอบดูเขาไลฟ์เหมือนกันจ้ะ อยากไปเห็นของจริงนะว่าจะน่ารักแค่ไหนเชียว
งั้นแม่พาหนูไปดูหน่อยนะคะ
โอเคถ้าอยากไปก็รีบเตรียมกระเป๋าเลย
เดี๋ยวหนูจะไปถ่ายรูปน้องหมูเด้งใกล้ๆเลย
งั้นหนูก็อย่าลืมหยิบโทรศัพท์ไปถ่ายหมูเด้งนะ
ได้เลยค่ะแม่ เอาแป้งเด็ก เอาลูกอม เอาเยลลี่ และก็ที่ขาดไม่ได้ โทรศัพท์ไปถ่ายน้องหมูเด้งเปิดไม่ติดอ่ะ
เสียงอะไรอะลูก
หนูทำโทรศัพท์ตกมันเปิดไม่ติดนะคะแม่
โอ๊ยพังเลย
งั้นแม่ซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้หนูได้ไหมคะ
ซุ่มซ่ามแบบนี้แม่ไม่ซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่หรอกนะ ถ้าอยากได้ก็แคะกระปุกตัวเองไปซื้อเลย
หนูมีเงินในกระปุกแค่3,000 บาทเอง จะพอซื้อโทรศัพท์ใหม่ไหมเนี่ย
ที่อยากจัดโทรศัพท์ใหม่ในงบไม่เกิน 3,000 บาท
นี่เลย
Redmi A5 ใหม่กว่าดีกว่า คุ้มกว่า ความเลิศของ Redmi A5 คือกล้องคู่ AI คมชัด 32 MP ถ่ายหมูเด้ง หมาเด้ง หรือแม้แต่แมวเด้งก็ชัดหมด ภาพที่ถ่ายมีความคมชัด สีสวย detail เยอะมาก จอของ Redmi A5 นี่ใหญ่มาก
6.88 นิ้ว
ดูคอนเทนต์ได้จุกๆ ที่เจ๋งคือหน้าจอลื่นด้วยอัตราการ refresh 120 Hz ทำให้การสไลด์หน้าจอเล่นเกมดูคลิปลื่นมากๆ ดีไซน์ดูพรีเมียมมาก body บางเฉียบน้ำหนักเบาหวิว จับแล้วถนัดมือ
มีสี Midnight Black สี Ocean Blue และสี Sandy Gold
เท่านั้นยังไม่พอ มาพร้อมกับ processor
Octa Core
ทำงานลื่นไหลแถมยังแบตจุใจถึง 5,200 มิลลิแอมป์ได้ยาวๆทั้งวัน
ดูสิ
ใช้มาตั้งนานแล้วแบตยังไม่ลดเลย ชาร์จเร็วด้วย 15 วัตต์ และมีฟีเจอร์สแกนนิ้วกับสแกนหน้าด้วย ใครเป็นสายเน้นความจุเยอะ Redmi เขาขยายแรมได้ด้วยนะ แต่ 6-8 GB เลยทีเดียว
กล้องระดับเทพ จอระดับโปร
ดีไซน์สวยขนาดนี้ ราคาเริ่มต้นแค่ 2,499 บาทเท่านั้น ถ้าซื้อตั้งแต่วันนี้ถึง 24 พฤษภารับไปเลย Redmi A5 Gift Set 849 บาทฟรี ตอนนี้มีวางขายแล้ว ไปหาซื้อกันได้นะ
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่กลายเป็นเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่มก็ต้องกลิ้งมาก่อนได้เวลาซิ่งก็ต้องวิ่งมาบอก ก่อนจะวิ่งมึงก็ต้องปริ้นมาก่อนแล้วถ้ามึงยังไม่สิ้นก็คงต้องดิ้นไปก่อนและนี่คือธาตุทองซาวของแท้ปะกูนั่งมองดาวถึงไม่มีเครื่องเพชรแวววาวแต่กูจำไม่ธาตุทองพราวกูไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหนและกูต้องพยายามขนาดไหนถ้าเป็นกูคนเดียวกูคงไม่อาจไหวแต่นี่คือธาตุทองที่มาฟังเพื่อนละกูลดแรงสาดมันซิ่งกันจัดแต่ผมไม่ขับนะคุณแม่ไม้หายขาบอ่ะอ่ะและเพื่อนสาวผมนี่ก็ปากแดงจัด
นึกถึงศิษย์เก่าเตรียมอุดมจะนึกถึงใครเป็นคนแรก
โอมค็อกเทลครับ
พี่โอมค็อกเทลครับ
พี่โอมค็อกเทลครับ
พี่หมอฟังค่ะ เพราะหนูเป็นออยฮอร์โมน
พี่หมอฟัง
ฟังเหมือนกันครับ
ฟังนรีกุลค่ะ ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจค่ะไหนขอนามสกุลเขาอีกทีจึงรุ่งเรืองกิจ
ชัชชาติครับผู้ว่ากรุงเทพครับ
หนูรู้จักแต่โอปอสุชาตาค่ะ Miss Universe 2024 โอปอสุชาตา ช่วงสี Miss Universe Thailand 2024 โอปอสุชาตา ช่วงสี
คุณธงชัยประธานบริษัทเล็กเลจำกัด
พี่บอยปกรณ์ครับ
แล้วคิดว่าเราหล่อเหมือนพี่บอยปกรณ์ไหม
ไม่ค่อยครับ
โอ้ยถ่อมตัวนะเนี่ย
นึกถึงแม่ผมครับ ผมรักแม่ครับ
คุณแม่ก็จบเตรียมเหรอคะ
ใช่ครับ
ก็ต้องนึกถึงแม่ฮันซาชาลอต TU 85ศิลป์ฝรั่งเศสอยู่แล้วค่ะ โอ้เป็นดาราดัง TikToker ชื่อดังของ TU 85เลยนะคะ
พี่หอยจุ๊บค่ะ ดังมากใน TikTok เป็น iconic ของเตรียมอุดมเลย
ไหนร้องเพลงสักหนึ่งบทเพลงของพี่โอมค็อกเทลสิ
เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ
ขอสักหนึ่งบทเพลงของพี่โอม
เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน
นี่พี่โอมเซิร์ฟไหนเนี่ย
เซิร์ฟสิงคโปร์ครับ
ศิษย์เก่าคนแรกของโรงเรียนวัฒนาที่นึกถึงคือใครคะ พี่เฟย์ค่ะฟางแก้วใช่ไหมคะ
ฟางค่ะ พี่เฟย์กับมิกาเซ่ค่ะ
พี่เฟย์ฟางค่ะร้องเพลงเป็นไหมคะจำไม่ได้แล้ว
พี่มินนี่ G-Idle ค่ะ พี่มินนี่เหมือนกันค่ะ พี่มินนี่ พี่มินนี่ค่ะ G-Idle
พี่เบลวลิสราค่ะ เพลงอะไรคะ เพลงดัง ใกล้เธอแล้วมันอุ่น
เอาปากกามาพี่เบลค่ะ
เบลเหมือนกัน
พี่แพทค่ะแพชยานิดพี่เกลค่ะได้ค่ะพี่เกล
พี่เกลไหนคะ
พี่เกลดาวเขียวค่ะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์
ร้องเพลงพี่เบลให้ฟังหน่อยได้ไหม
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกา
น่ารักมาก น่ารักมากอ่ะ น่ารักมาก ขอบคุณมากค่ะ จุฬาไปทำอะไรแก
ทำงานทำกับข้าว จริงๆ ผมอยากทำ MC ครับชอบงานพิธีกรเป็นพิเศษครับอยากเป็น MC บันเทิงครับ
เป็น marketing ให้กับบริษัทเพลงบริษัทหนึ่งแล้วก็มีเป็นติวเตอร์พาร์ทไทม์ด้วยกัน
ตอนนี้ unemployed ไม่มีงานครับจ้างได้ตอนนี้รับหมดเลยชอบ entertainment อะไรก็ได้มาเลย
เต้นหน่อยสักหนึ่งบทเพลง สั่งอะไรทำได้หมด
ตอนนี้ทำงานให้ร้านเสื้อผ้าผู้ชายครับ
ก็ไม่น่าล่ะวันนี้ถึงแต่งตัวมาแบบนึกว่านายแบบเกาหลีท่านหนึ่งถือว่าตรงสายไหม
ก็ไม่ค่อย
ตอนนี้เป็น writer ค่ะเขียนนิยายวายเป็นงานที่อยากทำมานานแล้วทำมาตลอดตั้งแต่ม.ต้นแล้ว
อยากตามรอยรุ่นพี่ยาย่ารุ่นพี่บาลา
ก็คืออยากเป็นดาราช่องสามเหมือนพี่ยาย่าเหรอ
แน่นอน
แสดงละครให้หน่อยสักบทหนึ่ง
เอาใหม่ได้ไหม
โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
เด็กเตรียมอุดมเนี่ยเรียนพิเศษที่ไหนจ๊ะ
คือหนูสอบทุนหนูก็เลยส่วนใหญ่หนูอ่านเอง แต่ว่าหนูเรียนของสังคมกับครูป๊อปค่ะแล้วภาษาอังกฤษพี่เอ็มส่วนใหญ่ก็อ่านเอง
พี่เรียนเคมีครูพลอยครับ เลขเนี่ยพี่เรียนพี่วี อังกฤษเรียนอาจารย์บรรลบครับ ชีวะเรียนพี่แบงค์ครับพี่ MBK
เรียนเยอะมากเรียนแบบนี้ต้องติดแล้วปะ
ต้องติดแล้วล่ะเจ๊เชียร์ขนาดนี้ต้องติดแล้ว
ชีวะเรียนครูหมูแดง คณิตเรียนพี่หนึ่งนิสิตติวเตอร์
เคมีเรียนครูพลอยครับ ชีวะเรียน bio อุ้ยแค่นี้แหละครับ
ต้องอ่านเองเพราะเก่งอยู่แล้วหรือเปล่า
แน่นอน
ชีวะก็ on demand ครับ เคมีเคมินิตี้แล้วก็เลขบ้านคำนวณครับ อังกฤษเรียนอีกไน
เคมีครูพลอยครับ อังกฤษดรออฟครับ ที่เหลือ on demand ครับ ชีวะเรียนกับ bio อุ้ย ส่วนอังกฤษ positive
ส่วนใหญ่ก็เป็น on demand ครับ แต่ก็มีเคมีเรียนครูพลอยครับ
ที่ผมเรียนบ่อยๆ ก็จะเป็นของ on demand ก็เรียนพวกฟิสิกส์เคมีเลขครับ
เรียนดาวองค่ะ แล้วก็เรียนครูพี่แจ๊คส่วนภาษาไทยก็เรียนดาวองเหมือนกัน ภาษาอังกฤษเรียนดรออฟ
ของหนูก็แบบวิชาสอบคล้ายๆกัน ก็แบบสังคมไทยก็ดาวองเหมือนกัน แล้วก็แม่แจ็คเหมือนกัน แต่ว่าอังกฤษหนูอ่านเอง
อะไรคือสิ่งที่เด็ดที่สุดในโรงเรียนสาธิตปทุมวันคะ
พูดได้เหรอคะ
พูดเลยพี่จี้
ก็คงต้องหนูแล้วล่ะค่ะ
ว่าจานอันไหนเรามีอะไรเด็ดโชว์หน่อยสิ
โปปาปาปา
นมพกหนึ่ง
แอลละพ่อ ตัวเองครับ
เพราะอะไร
พูดไม่หมดอะครับ มันเยอะ ผู้ชาย เอาพวกผมเนี่ยครับ
จริงหรือเปล่า ต้องพิสูจน์ปะ
ผมขอเบิกตัว
เราไม่ตอบ ขอเต้นหนึ่งบทเพลง เต้นท่านี้เป็นไหม
เอว26อก35
ผมครับ
อัปเดตยังไงมีท่าไหม
ต้องลองดูครับ
ตายละ
ก่อสร้างเก่งค่ะ ก็ต้องเป็นเรื่องการเรียนอยู่แล้วค่ะ
โรงเรียนเนี่ยครับ
เพื่อนๆค่ะน่ารักชอบโรงเรียนนี้
จุฬาอยากได้ของขวัญอะไรในวันรับปริญญาคะ
เป็นหมอฟันก็ต้องเป็นแผ่นเกาะเอี๊ยะแปะหลังเพราะว่าทำฟันแล้วปวดหลัง
ตอนนี้ก็เป็น 16 Pro Max แล้วกันครับ
ได้น้ำเย็นๆครับ ตอนนี้คอแห้ง
เงินค่ะ
เงินแล้วกันครับ
กี่บาทคะ
ได้ก็ดีกว่าไม่ได้
ได้ตุ๊กตาแล้วกันค่ะ
แค่ทุกคนมาหาก็พอแล้วครับ
แค่มาเจอกันก็พอแล้วครับผมไม่ต้องเอาอะไรมา
มาแค่ตัวและหัวใจ
ใช่
ไอ้สวนเลยเพื่อสวนทำไม รับปริญญาทั้งทีเข้าใจเด็กจุฬาก็ต้องมีของขวัญให้ป้าเข้ามากับแคมเปญ CU Congrats
MBK Center ใจดีแจกฟรีบัตรกำนัลศูนย์100 บาท และคูปองส่วนลดถูกๆจากหลายร้านดังง่ายๆ แค่โชว์บัตรนิสิตหรือหลักฐานการเรียนจบก็พอ ส่วนจุ๊บจิ๊บก็มาฉลองด้วยการกินอะไรแซ่บๆที่ร้านหมู่หมาล่าร้านนี้แซ่บมาก แถมยังใช้คูปองลดราคาได้ด้วย ถ้าอยากได้แล้วก็ แค่กดรับสิทธิ์ผ่าน MBK Plus และแลกรับสิทธิ์ได้ที่จุดประชาสัมพันธ์ชั้น G โซน A จบใหม่ปุ๊บ ฉลองปั๊บ ขอเชิญเพื่อนๆนิสิตและพี่ๆบัณฑิตจุฬามารับของขวัญได้ที่ MBK Center ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 ตุลาคมนี้นะ
คิดว่าเด็กอุเทนถวายอันตรายจริงไหมคะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปดูต่อขอแนะนำก่อนว่า ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกนะคะซึ่งมหาวิทยาลัยแห่งนี้มี 4 วิทยาเขตได้แก่ บางพระจันทบุรีจักรพงศ์ภูนาถและอุเทนถวายค่ะ และวันนี้เราก็มาอยู่ที่วิทยาเขตจักรพงศ์ภูนาถนั่นเองเรามาถามน้องๆกันดีกว่าว่า พวกเขาคิดยังไงกับเพื่อนๆวิทยาเขตอุเทนถวาย
อันตรายขนาดนั้น
ไม่อันตรายแล้ว
ผมว่าพี่ๆเขาก็มีคนที่เป็นคนดีอยู่
มันก็แล้วแต่ส่วนบุคคลนะคะ
มันอยู่ที่แต่ละบุคคลมากกว่าค่ะ
คิดว่าแล้วแต่คนค่ะ
มันเป็นแค่แบบรายบุคคลมากกว่าที่อันตราย แต่ว่าส่วนมากก็คือเป็นคนดี
ตามมหาลัยทั่วไปก็จะสอนแบบทฤษฎีเสียมากกว่า แต่พออุเทนมันจะสอนแบบปฏิบัติเลย
ใช่ค่ะ มากกว่าการที่เรียนในห้อง
ตลาดแรงงาน
ลุยๆนิดนึง
ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็มีเรื่องต่อยตีหรือแบบยกพวกกันเยอะ แต่ว่าสมัยนี้ก็คือมันเปลี่ยนไปแล้วมันไปเรียนกันปกตินั่นแหละ
พอสังคมโลกมันพัฒนาทางด้านความคิด คนมันก็เลยพัฒนาตามถูกไหม
ก็เปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยไป
เขาก็ผลิตบุคลากรออกมาแบบมีคุณภาพแล้วก็มาเป็นคนที่ทำงานได้จริงยอดครับ
เด็กอุเทนถวายเนี่ยใช่ว่าจะใช้ความรุนแรงกันทุกคน มหาวิทยาลัยอุเทนถวายเนี่ยค่ะก็ผลิตนักศึกษาดีๆออกมาค่อนข้างเยอะนะคะ เกี่ยวกับการช่างหรืออะไรต่างๆ ค่ะ ความใช้รุนแรงเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับส่วนบุคคลเท่านั้นค่ะ
บางคนก็ดี บางคนก็ไม่ดี แต่ว่าในเรื่องของการศึกษานะคะ มหาลัยก็พยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อผลิตนักศึกษาให้มันดีที่สุดค่ะ
หรือว่าคนที่ประพฤติดีก็มีส่วนที่ดีค่ะ แต่ถ้าแบบคนที่อันนี้ก็ไม่โอเคค่ะ